ยัง อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะ จงขีดเส้นใต้คำวิเศษที่นักเรียนได้เรียนเรื่องราวของคำวิเศษไปแล้วว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะ มันช่วยทำให้ประโยคนั้นมีความสมบูรณ์ชัดเจนยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ เรามาดูค่ะ ข้อที่ 1 ประตูปิดเสียงดังคำไหนเป็นคำวิเศษตอบดังๆ
เสียงดัง
เสียงดังนะคะ เป็นคำวิเศษนะคะ ปิดประตูเสียงดัง ขยายคำว่าอะไรเรามาเรียนรู้เพิ่ม
ปิดปิด
ขยายคำว่าปิด ปิดยังไง ปิดเสียงดังนะคะ ต่อไปแมวตัวใหญ่กินหนูตัวเล็กคำไหนเป็นคำวิเศษคะ
ตัวเล็กกับตัวเล็กตัวเล็กกับ
ตัวใหญ่กับตัว
ตัวเล็ก
เล็กคำว่าตัวใหญ่ขยายคำว่าอะไรคะ
แม
แมวตัวเล็กขยายคำว่าหนูขยายคำนามได้วิเศษขยายคำนาม
วกับหนู หนู
ต่อไปเราทั้งหมดวาดรูปคำไหนเป็นคำวิเศษ
ทั้งหมดทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดขยายคำว่าอะไรลูก
เรา
ขยายคำว่าเราเก่งมาก แล้วเราเป็นคำอะไรนะชนิดของคำ
คำนาม
เราเป็นคำอะไร
คำนาม
คิดก่อนตอบ
คำนาม
คำสรรพนามค่ะ เราเป็นคำสรรพนามแทนบุรุษที่หนึ่งไงผู้พูดเรานะคะ ต่อไป ปี้ร้องเพลงเพราะคำไหนเป็นคำวิเศษ
เพราะ
เพราะขยายคำว่าอะไรคะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงแสดงว่าร้องเพลงเป็นคำอะไรเนี่ย
กริยา
กริยา เพราะขยายกริยาได้ด้วยนะคะ คุณตาเดินเร็วคำไหนเป็นคำวิเศษ
เร็วเร็ว
เร็วเป็นคำวิเศษขยายคำว่า
เดิ
เดินขยายกริยา
น
ต่อไปค่ะ คุณแม่เรียกเราสองคนคำไหนเป็นคำวิเศษ
สองคนสองคน
สองบอกจำนวนใช่ไหมคะ เรียกเราสองคน ขยายคำว่าอะไรสองเนี่ย
เรา
ขยายคำว่าเราเราสองคน ต่อไปค่ะ ฉันรักเพื่อนมากเหลือเกิน
มากเหลือเกิน
มากเหลือเกิน เป็นคำวิเศษ ขยายคำว่าอะไรคะเด็กๆฮะเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนมากเหลือเกิน
รัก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 
รักนะคะ เราขยายคำว่ารักรักมากเหลือเกิน ไก่ตัวผู้จิกหนอนตัวสีเหลืองคำไหนเป็นคำวิเศษ
สีเหลืองค่ะตัวสีเหลือง
ไหนมีตัวสีเหลืองมีคำว่าอะไรอีก
ตัวผู้
ใช่ ตัวผู้บอกลักษณะของไก่ใช่ไหมคะ ขยายคำนามหนอนตัวสีเหลือง ขยายคำว่าหนอนเหมือนกัน กระโปรงยาวสีฟ้าอยู่ที่ไหนคะ
กระโปรงยาว
คำว่าอะไรเป็นคำวิเศษตอบพร้อมกัน
สีฟ้าสีฟ้า
ฮะ
สีฟ้าสีฟ้า
ยาวสีฟ้าเลยด้วย เป็นขยายคำว่ากระโปรงนะคะ ต่อไปค่ะ
เอ็มต้องขีดคำว่ายาวก่อน
พี่กลับบ้านค่ำคำไหน
ข้ามข้าม
ค่ำขยายคำว่า
บ้านเอ้ยกลับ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 บ้านกลับ
บ้านค่ำ กลับอะไรเรากลับ
กลับ
กลับบ้านค่ำบอกเวลานะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือแบบฝึกที่เรียนลองทำไปไหนใครถูกมาเลยยกมือ โอ้เก่งมากนะคะ เยี่ยมให้ตัวเองค่ะ 1 2 3 1 2 3
หนึ่งสองสามเยี่ยม
โอเคอ่ะปิดก่อนค่ะ